วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอด belt อย่างถูกวิธีง่ายๆใน หก ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เปิดฝาหน้านะครับ เราจะทำการถอด อาร์ หก นะครับ บางตัวจะมีน็อตอยู่ด้านใต้นะครับ ขันน็อตออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วบิดนะครับ คลายล็อก และหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะถอดตัว Clean ไอ บี ที หรือ Clean Belt ได้แล้วนะครับ สองนะครับ บิดเดือยล็อกของ belt นะครับ ปลดล็อกก่อน แล้วก็ขันน็อตนะครับ ด้านในเอาน็อตออก แล้วก็เอาขายึดล็อกออก ขั้นตอนที่สามนะครับ เปิดฝา cover A ออก ด้านซ้ายมือจะมีตัวยึดนะครับ ทางออก ด้านขวามือนะครับ บิดสายแล้วก็ปล่อยนะครับ จะมีขาล็อกของมันเอง cover A จะอยู่ในแนวระนาบแนวนอนครับ สี่ ขันน็อตซ้ายกับขวา ตัวนี้จะเป็นขายึดล็อก belt นะครับ ขันน็อตสองตัวแล้วก็เอาขายึดล็อก belt ออก ห้า ดึงสลัก belt ออกครับ เพียงเท่านี้ หก ดึง belt สไลด์ออกมาตามราง ใช้มือประคองซ้ายกับขวาครับ จะมีที่จับ belt อยู่ ดึงออกมาตรงๆ แค่นี้เราก็จะถอด belt ได้แล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามได้ที่ช่อง easyXerox นะครับผม